สวัสดีครับ เรื่องเล่าพื้นบ้านของไทยเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ ที่พูดถึงพลังลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องหนึ่งที่แบบ น่ากลัวมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องคำสาปเงาไม้ครับ ลองฟังประโยคนี้นะครับ บางครั้งเงาที่ยาวที่สุดไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์ โอ้โห มันเหมือนเป็นคำเตือนเลยใช่ไหมครับว่าความน่ากลัวจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากสิ่งที่เราเห็นกันด้วยตาเปล่า แล้วนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด เอาละครับ เรื่องราวของเราเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวละครที่ชื่อว่านาฏเธอเป็นนักศึกษาสาวอายุ สิบเก้า ที่กำลังจะกลับบ้านที่ศรีสะเกษการกลับบ้านที่แบบเฝ้ารอมานาน แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว พอเธอกลับมาถึงบ้านเกิดปุ๊บ สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยก็คือบรรยากาศครับ มันร้อนอบอ้าวก็จริงนะ แต่มันมีความรู้สึกแปลกๆ ความอบอุ่นที่ควรจะมี มันหายไปไหนหมดไม่รู้ กลายเป็นลางสังหรณ์แปลกๆ ที่มันอึดอัด เหมือนกับว่าที่นี่กำลังจะบอกเธอว่า เฮ้ย มีบางอย่างผิดปกติไปแล้วนะ แล้วในที่สุด เธอก็เจอครับ ต้นตอของความรู้สึกทั้งหมด ต้นตะเคียนยักษ์ คือมันใหญ่มาก ใหญ่แบบโบราณสุดๆ ยืนตระหง่านอยู่ตรงนั้น ลำต้นของมันเนี่ยต้องใช้คนสี่ห้าคนโอบเลยนะ ถึงจะรอบ แล้วเงาของมัน โอ้โห มันทอดตัวลงมาแบบมืดทะมึน แล้วมันเย็นมากครับ ไม่ใช่แค่เงาต้นไม้ธรรมดาธรรมดานะ แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นม่านกั้นระหว่างโลกของเรากับอะไรบางอย่างที่รออยู่อีกฝั่ง น่าถึงกับคิดในใจเลยนะครับว่า ยืนอยู่ไกลขนาดนี้ยังรู้สึกเย็นวาบเลย นี่แหละครับ มันยืนยันเลยว่าอิทธิพลของต้นไม้ต้นนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องขนาดแล้วล่ะ แต่มันเป็นพลังงานบางอย่างที่เรามองไม่เห็น แต่สัมผัสได้จนถึงกระดูกสันหลังเลยทีเดียว แล้วท่ามกลางความรู้สึกกลัวๆของหน้านี่เองครับ ยายมา ยายของเธอก็ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งคุณยายนี่แหละครับ คือคนที่จะมาเปิดประตูพาเราเข้าไปสู่โลกแห่งตำนานและความเชื่อที่มันฝังรากลึกอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ประโยคแรก ๆ ที่ยายมาพูดกับนาฏก็คือ จะมองจะพูดอะไรก็ระวังปากระวังใจบ้าง ต้นไม้ใหญ่มันมีเจ้าที่เจ้าทางของมัน ฟังดูเหมือนเป็นแค่คำเตือนของคนแก่ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะ คือความเคารพต่อสิ่งที่เรามองไม่เห็น พลังที่มันอยู่เหนือความเข้าใจของเรา แล้วเจ้าที่เจ้าทางที่คุณยายพูดถึงเนี่ยก็คือตำนานของนางพรายตะเคียนนี่เองครับ ตามความเชื่อก็คือเป็นวิญญาณผู้หญิงที่สถิตอยู่ในต้นตะเคียน เขาว่ากันว่าสวยมากนะ แต่ในขณะเดียวกันก็ดุมากห่วงบ้านของตัวเองสุดๆ ใครที่คิดจะมารังแกหรือลบหลู่นี่ เจอดีแน่ แต่ว่าคำเตือนของคุณยายได้มีแค่เรื่องผีสางนางไม้นะครับ ท่านยังหยิบเอาปรัชญาที่มันลึกซึ้งกว่านั้นมาอธิบาย เป็นปรัชญาที่เชื่อมโยงความน่ากลัว เข้ากับจิตใจของคนเราเนี่ยแหละ ท่านบอกว่าสิ่งที่มันไม่เห็นมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่ ประโยคนี้คมมากเลยนะครับ คือท่านไม่ได้หมายถึงแค่ผีสางนะ แต่ยังหมายถึงสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในใจเรา อะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่จริง แล้วรากของปัญหาทั้งหมดตามคำสอนของคุณยายเนี่ยก็คืออวิชชาครับ หรือถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือความไม่รู้นั่นเอง ความไม่รู้นี่แหละที่มันนำไปสู่ความประมาท คือทำให้คนเรากล้าที่จะไปทำอะไรไม่ดี ไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยที่ไม่เคยคิดเลยว่าผลที่ตามมามันจะเลวร้ายขนาดไหน แต่มีสิ่งหนึ่งครับ ที่คุณยายบอกว่ามันน่ากลัวยิ่งกว่าผีสางวิญญาณที่ไหนๆ นั่นก็คือ ตัณหาครับ ความอยาก ความโลภที่มันไม่มีวันสิ้นสุดในใจคนเรานี่แหละ นี่คือตัวการของความพินาศที่แท้จริงเลย แล้วก็อาจจะเป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องนี้ด้วย ทีนี้ในขณะที่นาฏกำลังคิดตามคำสอนของคุณยายอยู่เนี่ย ความคิดแบบคนรุ่นใหม่ก็เข้ามาท้าทายทันทีเลยครับ ผ่านตัวละครที่ชื่อว่าอาร์มเพื่อนสนิทของนาฏเอง คืออาร์มเนี่ยเป็นคนที่มองทุกอย่างด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ล้วนๆ ความคิดของสองคนนี้คือต่างกันคนละขั้วเลยครับ ฝั่งนาฏเนี่ยพอได้ยินเรื่องจากชาวบ้านก็กังวลมาก บอกอามว่า ชาวบ้านลือกันว่าเป็นผีเจ้าที่เลยนะ ยายฉันก็เตือนว่าอย่าไปลบหลู่ แต่อามกลับมองเป็นเรื่องไร้สาระน่าเชื่อคนเฒ่าคนแก่มากไปก็ไม่ได้หรอก แถมยังท้าอีกว่าไว้ฉันไปถึงนะ จะไปถ่ายรูปพิสูจน์ให้ดูเลย โอ้โห คนหนึงก็กลัวจับใจ อีกคนก็มองว่าวิทยาศาสตร์เท่านั้นคือคำตอบ อาร์มประกาศกร้าวเลยครับว่า วิทยาศาสตร์ต้องมาก่อน นี่คือคำพูดที่สะท้อนมุมมองของคนรุ่นใหม่ชัดเจนเลยนะ ที่พร้อมจะท้าทายความเชื่อเก่าๆของหมู่บ้านแบบไม่กลัวอะไรเลย ซึ่งการกระทำแบบนี้แหละครับ ที่มันอาจจะนำไปสู่หายนะได้ คำว่าวิจารณญาณที่อามใช้อ้างเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้นาฏสบายใจขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวครับ กลับกันเลย มันยิ่งทำให้เธอสับสนหนักกว่าเดิมอีก คือตอนนี้เธอกำลังติดอยู่ตรงกลางระหว่างสองโลก โลกของความเชื่อที่มองไม่เห็น กับโลกของวิทยาศาสตร์ที่มันจับต้องได้ แล้วในคืนนั้นเองครับ ความตึงเครียดทั้งหมดที่สะสมมา มันก็เดินทางมาถึงจุดพีคประสบการณ์ขนหัวลุกของนาฏในคืนนั้นกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย เสียงแรกที่ปลุกนาฏขึ้นมาตอนดึกๆ ก็คือเสียงนี้ครับ แครก แครก เสียงเหมือนมีคนเอาขวานไปฟันไม้ แล้วเสียงนั้นมันดังมาจากทิศของต้นตะเคียนยักษ์ต้นนั้นเลย แล้วยังไม่ทันจะหายตกใจ เสียงที่สองก็ดังตามมาครับ เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ แต่ไม่ใช่ร้องไห้ธรรมดานะครับ เป็นเสียงร้องที่แบบโหยหวน สะอึกสะอื้น มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเหมือนหัวใจกำลังจะแตกสลายเลย โอ้โห บรรยากาศตอนนั้นคือแบบน่ากลัวขึ้นเป็นร้อยเท่าเลยครับ แล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงดังก้องขึ้นมาในหัวของนาฏครับ ไม่ใช่เสียงจากข้างนอกนะ แต่เป็นเหมือนข้อความที่ส่งตรงมาเลยว่า อย่ารบกวน พวกเจ้าคือผู้ที่นำความพินาศมา นาคสะดุ้งตื่นขึ้นมาสุดตัวเลยครับ เหงื่อท่วมไปหมด หัวใจเต้นรัว แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ พอลืมตาขึ้นมาปุ๊บ เธอก็พบว่าตัวเองกำลังจ้องออกไปนอกหน้าต่าง จ้องไปยังความมืด ที่ซึ่งต้นตะเคียนยักษ์ต้นนั้นกำลังจ้องเธอกลับมาอยู่ หลังจากเจอฝันร้ายในคืนนั้นเข้าไป ในที่สุดนาฏก็ตัดสินใจได้ครับ หนึ่ง. จะไม่เข้าใกล้ต้นไม้นั้นเด็ดขาด สอง. ต้องรีบเตือนอามว่าอย่าทำอะไรบ้าๆ และ สาม. ต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่า การกลับบ้านครั้งนี้มันไม่ใช่การพักร้อนแล้ว แต่มันคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ที่ตัวเธอเองถูกดึงเข้าไปอยู่ในวงจรของเวรกรรมนี้อย่างเต็มตัวแล้ว และเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันครับว่า เงาที่มันปกคลุมหมู่บ้านแห่งนี้อยู่เนี่ย แท้จริงแล้วมันเกิดจากวิญญาณที่อาฆาตแค้น หรือมันเกิดจากอวิชชาและตัณหาที่มันซ่อนอยู่ในใจของคนเรากันแน่